คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่มีการ จอดรถนอนอยู่ รถคันนั้นน่ะ เอา ตกแต่งหน้าดูเลยไปดูกัน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่รถพี่คือมันมีแอร์อยู่ตรงนี้ไดกินนี่เลยนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นคอยล์ร้อนนะแต่ว่าข้างในจะเป็นแอร์
นี่ก็คือคอมเพรสเซอร์
สามารถ ใช่ครับ
จากบ้านเลยนะ
เป็นคอยล์ร้อนใช่ครับ
พี่ยกมาไว้บนรถเลยนะ
ก็คือเราใช้ความสะดวกสบายของเพราะว่าเราทำรถตู้มาเราต้องการแบบให้มันสะดวกนิดหนึ่งนะเราไม่ต้องไปกางเต็นท์เราก็มีที่นอนแล้วก็เปิดแอร์ได้เลย
อันนี้คือรถพี่ที่แต่งเองไหมครับเนี่ย
อันนี้ผมให้คุณโตอะฮะคุณโตแกก็มาในงานนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
แกเชิญผมมาก็บอกว่ามาเที่ยวงานนี้กันผมเพิ่งมาครั้งแรกนะฮะ
อ๋อ
ก็เลยก็มานัดเจออีกทีหนึ่งผมทำกับแกมา2 ปีแล้วฮะ
รถนี่แหละ
ใช่ก็คือทำอุปกรณ์ภายในตกแต่งเนี่ยมีทั้งหมดพี่ลองไปดูด้านข้างได้เห็น
คุณผู้ชมตามมาครับตามมา
ของสวยเลยครับ เชิญเลยครับ
โอ้สวยงาม
เนี่ยด้านนี้เห็นชัดเลย
นี่ฮะอยู่ได้จริง เรากำลังจัดที่นอนอยู่
ตาเอาเสร็จแล้วครับผมเอานี่ขึ้น
ค่ะ
โอ้สวยงามนี่คือรถตู้
ให้คุณก็เห็นเอา มีแอร์
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
รถตู้ของพี่เนี่ยก็คือปกติก็คือมีเบาะ พี่เอาเบาะออกตรงนี้
ใช่ครับแต่อันนี้ผมแปลงนะ
ใช่ เป็นเบาะเจ็ดที่นั่งอะค่ะ แต่ว่าเราก็เอาเก้าอี้ออกหมดเลยแล้วก็
แล้วมีแอร์เหมือนแอร์บ้านเลย
ใช่ค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นโซฟาพับเป็นในนี่
นอน
ผมมาแปลงเอาผมจะไม่เอาของเขาผมไปซื้อโซฟาแล้วเอามาใส่มันพอดีเลยแล้วเราปรับนั่งนอนได้
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเวลา เราก็ลื้อออกได้
ยกออกได้ใช่ยกออกได้
เรา เดี๋ยวเราปรับเป็นที่นั่งได้เลยฮะ
<laughs> ดีฮะแต่ว่า
ค่ะ
ผมต้องการประหยัดที่
ตัวไม้นี่ขอบในนี้ก็ช่างก็ตกแต่งมา
ใช่ครับให้เขาทำ
ใช่ค่ะ
โอ้
เรื่องระบบไฟอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ก็พี่ก็ซื้อมาติดต่อเพิ่ม
อันนี้ออนนิ่งก็ซื้อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การตกแต่งแบบนี้ใช้งบประมาณเยอะไหมครับ
คือที่ทำเนี่ยค่ะก็มีที่เก็บของมีโซฟามีแอร์แล้วก็ระบบไฟทั้งหมดอะค่ะก็อยู่ที่ 150,000ค่ะ
หลังต้น
150,000
ค่ะ
150,000ได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
หมดเลยโอ้ ไอ้นี่กี่ปีแล้วครับ
ประมาณเกือบ2 ปีแล้ว
ตอนโควิดรอบสองเนาะ
ก็ใช่
ค่ะ
2 ปีกว่าได้ครับ
พี่ คิดยังไงครับอยู่ๆเฮ้ยเราเอารถมาทำแล้วอย่างนี้ดีกว่าคิดยังไงฮะตอนนั้น
ก็คือหนึ่งเราจะเกษียณด้วยฮะ
คือ
ครับ
อายุอายุ
อายุเราค่อนข้างที่จะ
อายุวัยที่จะต้องเที่ยวแล้วค่ะเพอทำงาน
ใช่
เกษียณนี่ผมนึกว่าพี่อายุสัก40
มาเยอะแล้ว ไม่
อ้าวขอบคุณครับ
<laughs> พี่ก็ 62 แล้วค่ะ
โอ้มีคนจะพูดงั้นด้วยเลย
เลอะฮะ
ผม62นะฮะ
62 ค่ะ
ก็คือเราตั้งต้นของชีวิตก่อนว่า
ครับ
เฮ้ยเราเดี๋ยวนี้50 60เนี่ยถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ยชีวิตเรามันจะมีความสุขอะฮะ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าธรรมชาติอะมันบำบัดตัวเราทุกคนเลยฮะเราน่าจะออกไปเที่ยวไปหา ที่ที่เราไม่เคยไปฮะในประเทศไทยมีที่เที่ยวเยอะแยะเลย
ครับ
ใช่
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเรามีเจอเพื่อนๆด้วยโอ้โหมีความสุขมากเลย
ก็เลยจัดรถนี่มันขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้ว ตลอดเวลานี่คือนี่มีโอกาสไปเที่ยวบ่อยไหมครับ
ก็ครั้ง
ก็
ก็ประมาณ2-3ครั้งแล้วฮะ
สองสาม
ก็ไปทางภาคใต้ด้วยภาคเหนือ
สองสามครั้งที่ทำเป็นรถเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ผม
นอกนั้นก็ไปกางเต็นท์ไปอะไรเงี้ยทีนี้
ใช่ก็จะ
อ๋อ
เมื่อก่อนวัยเรามันได้เนาะ
เออ
ไปมันได้
ค่ะมันกางห่างกางเต็นท์กางอะไร
อันนี้เพิ่ง ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้เป็นรถเนี่ยมันจะอันนี้กว่า
นอนสบายกว่านะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เอาไม่
ค่ะเราไม่ต้องอะไรเยอะใช่ใช่ค่ะ
ต้องปวดเอวปวดหลัง
ใช่
<chuckles>
ทำอาหารทานกัน
เวลาฝนตกก็
นี่
ปิดเลยค่ะ
เออนะอยู่ในรถได้
ก็ปิดรถก็อยู่ในรถใช่ใช่ค่ะ
ปลอดภัยด้วยนะฮะ
ค่ะค่ะ <chuckles>
แล้วก็อุปกรณ์เสริมพวกนี้เราเก็บได้ใช่ไหมฮะ
ใช่เก็บได้หมดค่ะค่ะ
ใช่ครับ เก็บแป๊บเดียวครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยเลยครับ
ค่ะ
โอ้ประหยัดไม่ต้องจ่ายค่าโรงแรม
ใช่ครับผม
อยากเป็นตัวอย่างให้ ทุกคนวัยเดียวกันด้วยค่ะว่า
เพื่อนๆใช่
มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาเที่ยวกันเนาะ
มาเที่ยวมา
ใช่
ใช่ใช่
สนุกสนานแล้วที่สำคัญมาเจอเพื่อนฝูงเยอะแยะเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าที่นี่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเพียบเลย
ใช่ค่ะ
ใช
ค่ะใช่
จริงๆนะครับ
่
ค่ะ <chuckles>
วันนี้รวมกันเป็นร้อยๆคัน
ใช่ค่ะใช่ <chuckles>
โอ้มีความสุขมากเลยครับที่ได้มีโอกาสได้
โอ้ยอดเยี่ยมมาก
ค่
มาเที่ยว
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ครับ
ะ ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ